ได้ลูกได้ คลอดแต่ละครั้งได้ลูกเยอะได้ลูกเยอะมาก อันนั้นก็คือลูกเขานะ ชื่อออดปูนี่อันนี้คือแม่ ออดปูแม่ออดปู ก็คลอดลูกออกมาใหม่อีกเพียบเลย เกินปริมาณนมอีกแล้วครับ นี่คือลูกออดปูนี่กำลังซนอยู่7ตัว ออดปูมีลูกแล้วนะ ออดปูมีลูกแล้วนะ ทำเป็นเล่นไป ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยออดปูมีลูกซะแล้ว ส่วนตัวนี้คือแม่ออดปูนะ ผ่านการมีลูกมาหลายรอบแล้ว จำไม่ได้แล้วว่ารอบนี้เป็นรอบที่4น่าจะเป็นรอบที่4ที่4หรือที่5นี่แหละ หัวนมเขามีอยู่10แต่ลูกมี13 1 2 3 4 5มี10จริงๆด้วยหัวนม เพราะฉะนั้น การกินนมแต่ละครั้งก็คือเป็นการ แย่งชิงอำนาจกัน ส่วนออดปลานั้นไปอยู่บ้านคำเมยแล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมเลย ออดปลาน่าจะเป็นลูกรุ่นที่2ของตัวนี้ ส่วนออดปูเนี่ยเป็นลูกรุ่นที่3นู่น ซึ่งเขาได้ คลอดลูกเป็นครั้งแรกนะ7ตัว แข็งแรงหมดทุกตัวเลย ส่วนอันนี้เป็นน้องของออดปู มี13ตัวแย่งชิงอำนาจกัน สีแปลกๆที่เห็นเพิ่มมา ในแต่ละรุ่นนะนี่สีนี้มีตลอดเลย และสีขาวก็จะเป็นสีหลักของแม่เขา ก็เยอะกว่าเพื่อนตลอด พ่อเขาเป็นสีดำลูกก็เลยเป็น ติดมาเป็นหย่อมๆสีดำล้วนเหมือนพ่อไม่มีเลย บรรยากาศในการแย่งกินนมก็จะประมาณนี้ อันนั้นหลานของตัวนี้นะ ตัวนั้น อันนั้นพ่อเขานะ พ่อเขาแอบดูอยู่ นี่ ดูสายตา เขาอยากออกกล้องด้วย นมผสมขี้ตม คงจะอร่อยน่าดู ฝั่งโน้นก็ให้นมเหมือนกัน พ่อเขาก็แอบดูอยู่ เมื่อก่อนเขาจะไม่ชอบให้มาถ่ายนะ เขาจะวิ่งชน วิ่งชนกล้อง วิ่งชนกล้อง เนี่ย ตอนนี้เขาชินแล้ว เวลาเรามาปุ๊บเขาจะวิ่งมาชนกล้อง เดี๋ยวนี้ไม่สนใจแล้วครับ เฮ้ย อย่าหลุดเข้าไปนะ โดนออดปูกัดแน่ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เข้าไปแล้ว โอ้ย เสี่ยงชีวิตมากๆ เลยเข้าไปในนั้นน่ะ ออกมา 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 ถ้าออดปูตื่นขึ้นมานะตายแน่เลยนะ ออกมา ออกมา จะออกมาได้ไหมเนาะทีนี้ รอด มีชีวิตรอดกลับมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูออดปูอะ ออดปู ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย มีลูกก่อนละ มีลูกก่อนวัยอันควร ออดปู ขนาดตัวมันตัวเล็กๆ อยู่เลยนะ แต่ก่อนไปวิ่งเล่นอยู่ข้างนอก แล้วเอามือลูบท้องเขาก็จะนอนลง แล้วก็ชอบวิ่งไปหลังบ้าน เวลามีคนมาดูหมู คนจะมาซื้อหมูอะไรพวกเนี้ย เขาจะวิ่งออกจากคอก เป็นความแตกตื่น ตกใจ แล้วก็วิ่ง เอ้า อะไร เป็นอะไร <laughs> อาการเดิมเขากลับมาแล้ว นี่แหละ อาการนี้แหละ เมื่อก่อนน่ะ เขาจะวิ่งชนกล้องเลยนะนี่ ดูขน ดูขน ขนลุกขนพอง คล้ายๆ ว่าจะรำคาญอะไรประมาณนี้ โอเค จบด้วยฉากตกใจ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย